มึงกูว่ามันมาด้วยกันแน่เลยคนจีนน่ะ
กาลาเทีย
มาด้วยกันชัวร์
ใช่ใช่ใช่คนคนจีนส่วนใหญ่เขามาด้วยกัน เกิดไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เกิดด้วยกันนี่นะ <laughs> เราก็เกิดด้วยกันนี่
อุ๊ยโรงงาน เนี่ยมึงแก๊สโรงงานที่มึงต้องการอ่ะคิดคิดว่ามันจะมาแถวนี้ไหม
ไม่กลัว
ใช่ไม่กลัว
ขอเรียนหน่อย
อุ้ยไม่กลัวแต่กูกลัว
โอเคกลัว
<laughs> อีบอลอ่ะต้องกลัว
แล้วก็ปัดต่อไปเนาะ
ช่วยอีบอลก่อน
ไปได้
อู้ไปแล้ว อย่าอย่าเซไม้ก่อนเซไม้เซไม้นี้ก่อนเซไม้นี้ก่อน
เป็นไม้ใช่ไหม
มันมีกันหน้าต่างไม่มีกันหน้าต่าง ถ้าถ้าพับได้พับ
เอาเอาเอาเฟสเฟส
เอาใหม่เอาใหม่
ฮิวกูหน่อยฮิวกูก่อนฮิวกูก่อนฮิวกูก่อนฮิวมึงฮิวกูไว
มามา
อะไรวะว้ายบล็อกกู
มา
<laughs> กูว่ากู
ทำไมไม่บล็อก
เออ เล็งรูปปั้นเหรอไม่ให้เล็งหรอกนะ
มึงเดี๋ยวกูขอฮิวตัวเองก่อน
ฮิวฉันหน่อยฮิวก่อนฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เอาเฮียกูมาไหนวะเนี่ยกูมาแดนโลกไกลไหนไม่รู้
ขาเอาเด้ง
มึง
ไอ้ทำเหี้ยอะไร
กูจะ
มัน
มันเด้ง
เดี๋ยวก่อน
มันเด้งไหม
เมื่อทั้งสองหลุดเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น
เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวกูก็หาตีไปรวมกับคนอื่นแล้วก็มาไล่ตีพวกมึงหรอก
เดี๋ยวนะแต่ฝั่งมันหลุดหมดเลย ราชาหลุด
กาลาเทียกาลาเทีย
กระเทียมไม่หลุดกระเทียมไม่หลุดที่เหลือหลุดหมดเลย
ได้อัดไหมวะบอลได้อัดไหมวะ
อยู่อัดอยู่อัดอยู่ สิบนาทีเนี่ยมึงอะมึงดู
คอน <laughs> อัดหนึ่งนาทีเหรอได้แค่หนึ่งนาทีเหรอ
ฝั่งเรา
เปล่า
ฝั่งเราก็หลุด
สิบนาที สิบนาทีอ้าวเหี้ยสวยอีดอกกูเราจะพูดเลยไปรีบไม่หลุด
แมรี่หลุดเหรอ
จบ
ไม่หลุด
ไม่หลุดใช่ไหมอ๋อ
มึงลองมันจับนั่งให้ได้เฟสหนึ่งก่อน
จำไว้นะคอนเทนต์นี้ต้องใส่เซ็นเซอร์ด้วยมึง
กูแหลกอ่ะแป๊บนึง
กูตายเพราะว่ากูบอกให้มึงมาฮิวกูแต่มึงก็ใช้เข็มโอ้หายเจ็บแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้เหี้ยปรับไม่ได้
กูเอวมึงไง
เอามึงมาดามเลสหลุดเหรอ
ใช่
ใช่หลุดยาวเลย
อีนี่เอาไป
อีบอลอยากได้มิติลับพิศวงไหม
ได้เลย
วะ
ว่าอีเฟียสไอ้ฆ่ากูเหรอ โอ๊ยมันกบฏเหรอเฟียส
ไม่กูไม่คิดว่ามันจะตามมาทันไง <laughs> มิติลับพิศวงใช่ไก่ มึงวิ่งมึงวิ่ง
นะ อ่า
อยู่ดีๆฝั่งเราก็โหลดหมดเลย
อ่าว้า
หายละ
เฮ้ยมีปืนอยู่มีปืนอยู่
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
ขอดับลินหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ได้เลย ให้
เอามามามาเอาโอ้ยเหี้ยมามามาแล้วอ่ะ
ระวัง ระวัง
อีบอลอีบอลแป๊บนึงดับบิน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 ดับ
เอ้าโดนขังเสีย
อ่ะมึง
เดี๋ยวกูไม่ได้ดับลิน
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วน้ำหอมกูอะเอาเหี้ย
อยู่นี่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 
เอาอย่าบังกูสิ
เอาน้ำหอมตรงนี้เต็มไปเลยมึง
ไม่ได้
ต้องซื้อเข็มแล้วแหละจังหวะนี้
มันมิติอะไรอ่ะโอเคไม่ได้ไม่ได้
อ๋อจริงมัน ขัด ขัดมันไม่ได้อ่ะ
เข้าได้ไหม
เฮ้ยเราคิดแค่ตรงเนี้ย
เห็นละ
มิติรับพิศวงไส้ไก่ไส้ไก่
ไส้ไก่
ไอ้เหี้ยกบฏกูเหรอ
ไม่ได้กบฏ
บิง
อู้ไม่โดน
ใครบอกให้บิง
ไงไม่เสกกูก่อน
มิติลับพิศวง
มันมันกูซื้อดอบบินให้วางตรงหน้าตาต่าง
มิติลับ
หน้าไหนนะ
ตรงนี้เลยข้ามมาก็ได้นี่เลย
วะ กูเซฟดับบินไว้ก่อน
มึงระวัง
ดับลินกูดับลินกูทำไมกูได้เข็ม
เอาอะไรวะไก่เทียมแม่งปั่น
ดอบบินอยู่ที่เฟียสดอบบินอยู่ที่เฟียส
อ่ะมึงดับบินอยู่นี่
ไม่เป็นไรกูฮิวแล้วกัน ไปก่อน
เอาแล้วดับบินนี่ไม่เอาแล้วหรอ
เอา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 
เอ้าปล่อยแล้วเหรอยอมแล้วเหรอ
มัน
มึงบอลขอไอ้จอยหน่อยขอไอ้ชายหน่อยจะมาบล็อกทางเดิน
กูรวยอ่ะคนนี้คนนี้
ก็จะว่าไปเข็มกูอ๋อกูว่าอยู่เข็มอยู่ไหนสักครู่
หาแค่นี้ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะไปทางนี้ได้แล้ว ไม่เชื่อมึงก็ลองมาดูสิ
เอ้า เข็มกูหายโอ้กูไปเปิดกล่องหาเข็มดีกว่า
นี่นี่มานี่มานี่กูมีอยู่กูมีอยู่มานี่มาหากู อะไรวะ
ก็เป็นเข็มธรรมดาแล้วมึงไม่มีความสามารถอะไร
อ่าเอาไป
พิธีกรรมของกู มึงทำพิธีกรรมกูพัง เห็นไหม เจ๊งหมด พิธีกรรมกูยังอยู่ไหมวะพิธีกรรมแมงสาบนางลับแล
หายไปแล้วอ่ะมือมันหายไปแล้วอ่ะ
ไปไปทำ
อีกคำแถวมันเป็นงู
ตัวการเทียดำอะ
มึงหลุดเหรอฮันเตอร์หลุดไหม
หลุด
ฮันเตอร์ไม่หลุดแต่คนอื่นไม่หลุด
ฝั่งมันอะ
โอ้ฝั่งเราหลุดหมดเลยอ๋อมันก็หลุด
ใครว่าฝั่ง ใครหลุดใครหลุด
หมดเลย เกือบหมดอ่ะ
ฝั่งมันเหรอ
เกือบหมดอ่ะ
พิธีกรรม
ต้องเป็นเพราะกูแน่ๆ <laughs> พิธีกรรมแมงสาบ อีบอลประตูจะเปิดแล้วนี่
เออว่ะ
เดี๋ยวซื้อล็อบบี้ให้
มาดำแม่งหลุด
ล็อบบี้
เฮ้ยตุย
มาดามหลุดยาวเลยเหรอ
ยาวเลยยาวเลยฝั่งมันก็หลุดกูซื้อให้หมดแหละกูซื้อหมดแหละกูมีอะไรกูซื้อหมดอะ
เฟียส
ซื้อให้บอลมึงล็อบบี้อะบอลต้องใช้เพื่อออกประตูอะไรนะมึง
สนใจนี่ไหมเฟียส มันเข้ามายังมันเข้ามายัง
กำลังเข้ากำลังเข้ามึงช่วยกูคุมมีจ่อยไปหน้าประตูหน่อยเราจะไปบล็อกประตูกัน
นี่เฟียส
วิ นั่นมัน ของของเล่นของฉันมันแม่งหนีกูเลย
<laughs>
มึงช่วยกูคุมมีจ่อยไปหน้าประตูหน่อยเอาไปบล็อกทางเดิน
เอาแล้วผมนะกูไม่เกี่ยวนะกูจะออก
โอเค
มึงซื้ออีจ่อยได้ไหมซื้อมาก็ซื้อมาบังประตูถ้าซื้อได้ก็ซื้อมาช่วยกันบังประตูหน่อย
แล้ว
โอ้ยเฮียตกใจหมดเลยอีเหี้ยกูจะฟาดหน้ามึงเลย
มึงซื้อมาซื้อมาซื้ออีจ่อยมาให้กูเพิ่ม
อยู่นี่
ซื้ออันใหม่มายังเนี่ย
อันนี้อันนี้เดินไปจอยมึงกูรวยมากเลยมึงเกิดอะไรขึ้น
กูก็รวยกูมีสองหมื่น
มาดามหลุด หลุดยาวด้วย
<laughs>
พิธีกรรมอะไรเนี่ยปะ
กูไม่ได้กูไม่ได้ เอ เอฟเคซะหน่อย
เอาละ เชคกันบ็อกเชคกันบ็อก
อีห่ากันบล็อกหรือช่วยฆ่ากูเนี่ย
เอาเอาเอาฮะ
อะไร
ฮะใครใช้
มึงกูกูแตะน้ำหอมผมบอลแม่งกูหลุด
ของอีบอลมึงจะศักดิ์สิทธิ์ไปไหน
<laughs>
ของอีบอลโคตรศักดิ์สิทธิ์เลย
แสดงว่าต้องเป็นของของกูสินะ มันจะมีใครหลุดอีกไหม
แสดงว่า คอนเทนต์นี้เละไม่เป็นท่า
เละแต่ก็ได้คลิปนะ
ได้คลิปนะได้คลิปลงแล้วนะเพราะว่าเองไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้วอะ
มึงหลุดโอ้โหหลุดทั้งแถวเลยอีดอก หลุดเป็นเกลื่อนเลย ลงมาแต่ของของกูอีกรอบสิ
หลังจากเขาสมคุย อย่า
ไอ้รอบเมื่อกี้กูแตะของบอลแล้วก็หลุดทันทีเนี่ยกูแตะน้ำหอมของอีบอลน่ะ
จะฆ่ากูเหรอ
กูควรตั้งชื่อกูควรตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี
ไม่มด
ทารอสเกิด เมื่อทารอสเกิด
ทารอนบัก
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำหอมของมึง
ออกชนะแล้ว
อ้าวชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้ว